คอหวยถามหาเลขเด็ด 95 เลขมงคล ไม่พ้นโดนเหมาเกลี้ยงแผง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศบริเวณแผงขายลอตเตอรี่ ที่ตลาดสดสวรรคโลก ตำบลเมืองสวรรคโลก อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย เป็นไปอย่างคึกคัก มีบรรดานักเสี่ยงโชค ออกมาหาซื้อเลขมงคล เลขเด็ด กันอย่างไม่ขาดสาย โดยเฉพาะเลขมงคลคือเลข 13 และ 89 ขายหมดแล้วรวมทั้งเลขดังคือเลข 5995 ทำให้แผงขายลอตเตอรี่ วันนี้บรรดานักเสี่ยงโชคออกมาเลือกซื้อลอตเตอรี่ตามแผงต่างๆ ตลอดทั้งวัน ทางด้านเฮียกบอายุ 43 ปี พ่อค้าขายลอตเตอรี่ริมถนนศรีสัชนาลัย เล่าว่า ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาบรรดานักเสี่ยงโชคออกมาหาซื้อลอตเตอรี่ เลขมงคลไม่ขาดสาย คือเลข 1389 และเลขกับ 3198 และเลขดังอีก คือ 5995 แต่ต้องเดินผิดหวัง เนื่องจากเลขดังกล่าวถูกกว้านซื้อหมดตั้งแต่นำลอตเตอรี่มาวางขายในวันแรกแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์ ครับวันนี้แอดนำข่าวเรื่องลอตเตอรี่มาฝากทุกท่านนะครับ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับ และก็เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ก็เหลืออีกแค่ไม่กี่วันนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในงวดวันที่1นะครับ เดือนตุลาคม 2563 ก็จะออกแล้วนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับ